โอเคนะครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้คุณก็อยู่กับเกม Minecraft Superhero Part ที่ 9 กันแล้วนะครับ โอเคครับผมซึ่งใน part นี้ครับก็ตามที่สัญญากันเอาไว้ครับว่าเราจะไปสู้กับ Professor Zoom นะครับหรือ Reverse Flash นั่นเองนะครับผม ซึ่งก็ <laughs> ผมเป็นทราบมาครับว่าความจริงนะครับไม่ต้องสู้ก็ได้ครับ <laughs> ความจริงไม่ต้องสู้กับ Professor Zoom ก็ได้ครับเพราะว่า ชุด The Flash นั้นไม่จำเป็นต้องไปสู้กับ Professor Zoom ก่อนนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับผมโอเคผมสัญญาไปแล้วครับว่าจะสู้กับ Professor Zoom ครับก็นะครับว่า <laughs> ก็จะสู้กับมันนะครับโอเคครับผมซึ่ง ผมจะขอทำการเสกไข่มานะครับเพราะว่าหาไม่เจอนะครับไม่รู้ว่ามันมีโอกาส spawn เองหรือเปล่าครับแต่ก็ขอเสกไข่มาแล้วกันนะผมเพื่อความง่ายดายต่อการสู้กับมันนะครับโอเคครับผมมา เดี๋ยว เกมหมดต่อหน้าต่อตาเลยครับผม <laughs> ไข่ Professor Zoom Professor Zoom นะครับหรือ Reverse Flash นั่นแหละนะครับมันก็เหมือนกันเนาะโอเคไปไหนวะกำโอ้มีโลกิด้วยเว้ย <laughs> มีโลกิด้วยเว้ย Professor Zoom search หาดีกว่าง่ายดีนะครับ Professor กำพิมพ์ผิดอีก นะครับเอา ไข่หาย เอาไข่ Professor Zoom หายเจริญพองานนี้นะครับ เจอสักทีโอ้โหนี่ไงนะครับ spawn Professor Zoom นะครับหรือ Reverse Flash นั่นเองนะครับโอเคมา part นี้ผมจะมาสู้กับมันกันครับซึ่งpart นี้ครับผมจะทำชุดของReverse Flash ด้วยนะครับเพราะว่าไอเนี่ยมัน drop ของจำเป็นในการทำชุดมันด้วยนะครับโอเคก็เป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาสู้กับมันกันดีกว่าครับผมซึ่งเดี๋ยวจะก่อนสู้แกะผมยังไม่ขยายพันธุ์เลยครับต้องใช้ขนแกะอย่างมากมายในการทำชุดของมันนะผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัดขนแกะก่อนแล้วกันนะผม <laughs> โอเคมา <laughs> ใส่ชุด Green Lantern ก่อนแล้วกันเนาะผมจะใช้ชุดอะไรสู้กับมันดีวะใช้ชุดไอรอนแมนดีปะไม่เอาอากากนะครับเอาเป็นว่าลองใช้ชุดไอรอนแมนสู้กับมันก่อนสักนิดหน่อยแล้วกัน <laughs> ถ้าสู้ไม่ไหวเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนนะครับโอเคเอา ไอ้บ้าไปเปลี่ยนอีกโอเคเอากดผิดอีกแล้วนะครับปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยครับ shelter นะครับขอขนแกะด้วยเพื่อนกำ ค้างเลยหวัดดีหวัดดีนะครับบัดไม่ดีกำบัด หวัดดีเปิดมายังหนอดูโอเคเปิดมาแล้วนะครับมาเราไปจัดการเอาขนแกะสีแดงนายขอขนแกะ รัวรัวนะครับได้มา8ชิ้นว่ะครับ8ชิ้นก็น่าจะเพียงพอแล้วครับต่อการ ทำขนแกะนะครับโอ้ไม่ใช่ พอแล้วครับในการทำที่คราฟกับผมนี่ไง รวมกับอันเก่าที่มีครับผมเป็น17ชิ้นครับน่าจะพอแล้วครับในการทำ ทำชุดของ Reverse Flash นะครับโอเคผมจะมาสู้กับมันกันดีกว่าผมสู้กันแถวไหนดีวะ โล่งๆ <laughs> สแตนลีย์เรามาทำอะไรตรงนี้วะเนี่ยโอเคตรงนี้ครับโล่งๆดีครับโล่งๆโอเคถอดชุดแป๊บนะครับผมจะลองใช้ชุดไอรอนแมนสู้เอ้ยเดี๋ยว <laughs> ไม่มีดาบไอ้บ้าเดี๋ยวผมขอไปเอาดาบก่อนแล้วกันนะผมดาบฮอยของเราครับ <laughs> ฮอยซอสนะครับฮอนซอสนะครับผมฮอนคูทุยโอเคดาบฮอย นี่ไงดาบฮอยครับเอามานะครับโอเคครับซึ่งเดี๋ยว part นี้ครับไม่ใช่สิเดี๋ยว part หน้าผมจะมาทำชุดของแฟตนะครับซึ่งตอนนี้ผมก็ทราบวิธีการ craft แล้วนะครับว่ามาทำกันยังไงครับ <laughs> ทำกันยังไงเลยนะครับโอเคมาเราจะมาสู้กับ Professor Zoom นะครับมา Reverse Flash โคตร speed turbo นะครับเอาโอ้โห ชุดจะพังเฮ้ยเดี๋ยวบินโอ้เดี๋ยวโอ้โห มันเก่งมากครับผมมันเร็วสุดๆครับเร็วยิ่งกว่าแสงเร็วโอ้โห ตีมันไม่โดนเลยครับต้องยิงนะครับเราต้องใช้ความได้เปรียบในการโจมตีนะครับ ยิงมันเลยครับรัวๆเอ้ยเดี๋ยวตกยิงนะครับซอยทีโอเคเดี๋ยวพี่ โอ้โหพี่เขาเร็วมากครับผมยังลงไม่ถึงพื้นเลยครับโอเคโอ้ ใจเย็นนะเดี๋ยวเราใจเย็นนะใจเย็นนะยิงโอ้โหมัน regen เลือดไวมากเลยครับโอ้โหรัวๆครับรัวๆมาครับเข้ามายิงระยะไกลโอ้โหมันตีทีนี่กระเด็นไปโอ้โห ชุดเราไม่กันเลยครับเดี๋ยวผมขอถอดชุดก่อนลองใส่อะ <laughs> ถอดทีกูตาเลยครับโอ้โหลองใส่ชุดไอรอนแมนไปสู้ดีกว่าครับผมรู้สึกว่าชุด Green Lantern นี่ไม่ work ครับโอเคมันยากมากครับในการสู้กับไอตัว Professor Zoom นะครับหรือ Reverse Flash มาไอ้น้องอยู่ไหนวะโอ้โหมัน speed turbo โคตรเร็วเลยครับผมมาโอ้โหเลือดมันนี้แทบไม่ลดเลยครับมาครับมาโอ้โห speed อย่างงี้พี่ไปเรียนวิชาจากไหนพี่โอ้เดี๋ยวหาไม่เจอโอ้โหดีตีโดน200 200เดี๋ยว200จะเบ็ดเดี๋ยวพึ่งโอเคเตียบโอ้โหกระเด็นกระเด็นเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ นะครับกระจอกโอเคครับดูมั่งนะมีอะไร drop มีโลโก้ Reverse Flash กับWill Power แล้วก็ Lightning Stone drop ครับผมแม่ ดาบเราแม่งโคตรโกงเลยครับตี200โอ้สองมาจอดครับผมโอเคนี่ต่อชุดแป๊บแต่ว่าชุดนี้ ชุดนี้เกือบพังเลยครับมาเดี๋ยว ขอเก็บอีกับพีแป๊บครับโอเคครับมาเราได้โลโก้มาแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปทำเป็น ชุดของ Reverse Flash ดีกว่าครับ <laughs> รู้สึกว่าสู้กับมันนี่เร็วเหลือเกินครับ speed เหลือเกินนะครับโอเคมาครับผมจะทำชุดกันแล้วนะครับ ทำชุดไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าครับผมขอเปิดดูก่อนแล้วกันครับเปิดเว็บดูโอเคต้องใช้น่าจะพออยู่แล้วครับในการทำชุดครับ ขนแกะนี่ไงขนแกะโอเคเปิด เปิดดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จำไว้โอ้ต้องใช้บล็อก redstone ด้วยนะครับลืมมาเลยครับ บล็อก redstone มีอยู่64ชิ้นครับ <laughs> มีอยู่60ชิ้นเนี่ยผมไม่รู้ว่าพอหรือเปล่าครับน่าจะอุ้ยพอแล้วเนี่ย พออยู่ว่าพออยู่โอเคเรามา craft กันดีกว่าครับผมชุดของ Reverse Flash นะครับ <laughs> ลืมเอาแร่ ruby มาแร่ ruby โอเคเหลือเฟือเหลือเฟือนะครับเดี๋ยวมันต้อง craft กับไอ้ชุดตัวร้ายครับผม แร่นะครับตรงนี้นะครับ <laughs> เปิดดูเลยนะครับเปิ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 บมาครับอ่ะเดี๋ยวทำไมไม่ได้กรรม เวรกรรมไม่ได้ครับ <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ลองถูกลองผิดกันอยู่นานนะครับ <laughs> ผมก็ทราบแล้วว่ามันต้องใช้ ไม่ใช่ yellow wool นะครับมันต้องใช้เป็น yellow เขานั่นเองครับผมในการทำครับโอเคครับซึ่งต้องใช้ใยแมงมุมเพิ่มด้วยครับโอ้โห จะทำจะ craft ของกะทิที่ craft ยากชิบหายเลยครับผมโอเคเดี๋ยวนะผมขอไปล่าแมงมุมด้วยแล้วกันครับ part นี้โอเคเดี๋ยวก่อนล่าแมงมุมต้องใช้ ผมมีอันเก่าอยู่ไหมครับใยแมงมุมเนี่ยไม่มีเลยเหรอโอ้โหหมดสต็อกเลยว่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะไปล่าแมงมุมกันดีกว่าครับผมโดยการใช้ชุดของไอรอนแมนไม่เอาล้าช้าใช้ของกรีนแลนเทิร์นนั่นแหละนะครับเอานี่มันโจทย์เก่าโจทย์เก่าเหรอนะครับโอเคผมจะไปหาแมงมุมกันดีกว่าผมในตอนกลางคืนครับมาดูกันว่าจะเจอหรือเปล่าแมงมุมแมงมุมขยุ่มหลังคานะครับแมงมุม <laughs> หาแมงมุมไม่เจอเลยครับผมเจอแต่พวก ตัวเราร้ายนะครับ แมงมุมขุมมันหายากจังวะเฮ้ยตัวโอ้โหเป็นเลมงเป็นเลมิดด้วยครับแล้วแมงมุมผมอยู่ไหนวะเนี่ยผมลองเดินหาดีกว่าวะรู้สึกว่าบินหาแล้วมัน monster ไม่ค่อยเกิดโอ้โหนี่มัน skeleton ฆ่าก่อนเลยฆ่าก่อนเลยนะครับโอเคถ้าเรากดเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเจอแมงมุมปะวะ <laughs> ไม่เจอครับไม่ต้องถามนะครับ โอ้โห เก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะเฮ้ยเอาเหรอเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะเอาเยอะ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 จริง เยอะจริงครับเก่งไม่ตัวที่กลัวโอ้โหมาเยอะจริงโอ้ใจเย็นนะพี่ขอโทษพี่ยิงซอยทีซอยทีซอยทีตีตีตีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอนะครับ กระจอกโอเคไปหาแมงมุมกันต่อดีกว่าครับแมงมุมไปไกลครับรู้สึกว่าดาบเรานี่มันตีทีเดียวไม่ตายไว้ต้องใช้ดาบหอยตีถึงจะแรงนะครับเอ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วแมงมุมโอ้ย เยอะเยอะเยอะโอ้โหชุดจะพังเลยเฮ้ยอะเข้ามาไอ้น้อง ไม่ drop เลยเว้ย กว่าจะหาเจอนี่ค่าทีมไม่ drop เลยครับโอเคเฮ้ยนี่มันตัวฟาร์มของพี่เขา drop เพชรนะครับเก็บมา วัตตีไฮดรานะครับนี่มันโอ้โห เอาซะเท่ครับโอเคหาแมงมุมโอ้ยเดี๋ยวโอ้โหตัวร้ายเยอะตัวร้ายเยอะใครน้องเข้ามาเข้ามาไอ้น้อง เข้ามานะครับโอเคแมงมุมผมอยู่ไหนวะแมงมุมแมงมุมผมอยู่ไหนนะครับเดินไปเรื่อยๆก็คงเจอไปตามเขตทะเลทรายอยู่ครับผมน่าจะเจอเยอะกว่ามาเขตนี้ครับโอเคแมงมุมจ๋าแมงมุมนะครับออกล่าตามหาแมงมุมครับนั่นมา skeleton ยิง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 ซอยทีโอ้โอ้โอ้ซอยทีนะครับซอยจะกระตุกเลยโอเค แมงมุมแมงมุมโอ้โหจะ เจอแต่ skele ว่าผมไม่เข้าใจแมงมุมเลยครับโอเคเดินหาอยู่ครับผม แล้วก็ตอนนี้ผมมีข่าวจะมา <laughs> มีข่าวจะมาประชาสัมพันธ์ครับก็คือ ตอนนี้เนี่ยทางเว็บของ Minecraft Superhero ครับได้เปิดให้แล้วครับเปิดสอน craft แล้วครับสอน craft ชุดของซูเปอร์แมนแล้วครับก็ ในเร็วๆนี้เนี่ยอาจจะมีชุดซูเปอร์แมนมาให้ดูกันนะครับแต่ตอนนี้ผมจะตาย5แล้วครับ <laughs> ตอนนี้ผมจะตายแล้วครับผมโดนโอ้โหโดนเก่งโอ้ยเดี๋ยว creeper ระเบิด จะตาย5แล้วโดนมาเยอะโดนลุมกลัวกลัวเอ้ยเก่งไม่กลัวกลัวมาเยอะด้วยโอ้โหโอเคโอเคมาต่อถือว่าเก็บ EXP ด้วยครับเก็บ EXP เก็บ EXP นะครับจะตาย5นะครับผม <laughs> เลือดนี่แบบโอ้โหเลือดนี่เลยอยู่2หลอดโอ้เพิ่งจะ string มา2-3อันเองน้อย <laughs> น้อยชิบหายเลยครับโอเคหาต่อไปครับโอ้โห เลือดเลยอยู่ครึ่งหลอดเจริญพรครับเรา น่าจะบูไม่ได้แล้วครับ <laughs> บูแล้วน่าจะตาย5ได้เลยครับผมโอเคเอาเป็นว่าเราจะลองหาด้วยกัน <laughs> map ไม่โหลดโอ้โหเจริญมากครับบินเร็วเกินแล้ว map ไม่โหลดโอเคเราก็ ไม่อยากโดนตีว่ะโดนตีแล้วตายได้เลยครับ <laughs> โอ้ยเดี๋ยวอย่ามาตุยไม่ได้แอมหรอกนะครับซอยทีซอยทีซอยทีเดี๋ยวอย่าเข้ามาซอยทีซอยทีนะครับฟันนะครับทำไมเลือดผมมันไม่ regen วะ สงสัยช่างมันแล้วกันเนาะโอเคอ่ะใส่กรอบไปโอเคครับหาต่อไปครับแมงมุมขยุ้มหลังคานะครับแมงมุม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 เฮ้ยเดี๋ยวมัน ตัวฟาร์มของพี่เข้ามาพี่เข้ามาไอ้น้องอาจะกระตุกครั้งแหลกอ๋อเอ้ย drop เพชรครับ drop เพชรโอเคจังหวะนี้นี่ฮีโร่เราจะตาย5เลยครับ <laughs> ฮีโร่เลือดเหลือครึ่งหลอดโอเค นะครับเดี๋ยวแมงมุมแมงมุมมาอุ้ยเดี๋ยวพี่นี่หน้าตาเท่เข้ามา drop เวลโอ้โหโอ้โหใจเย็นโอ้โหเร็วเกิน ไม่ตายเว้ยโอ้โห will power อย่างเยอะเลยครับโอเคตาเข้ามา เข้ามาเดี๋ยวจะเข้ามา เข้ามานะครับแมงมุมอยู่ไหนนะ หาแมงมุมกันต่อไปครับผมโอเคสไปดี้ครับสไปเดอร์แมนโอเคอ่ะแมงมุม แมงเอ้ยเดี๋ยว map ไม่โหลดโอ้โห map โหลดช้าอีกนะครับโอเคปึ๊บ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 สวัสดีน้องเข้ามาไอตัวโซไซตี้นะครับชื่ออย่างเท่เลยนะครับโอเคโอ้โห นะเราก็หากันต่อไปครับผมในตอนกลางคืนครับผมไปหาเหมืองที่มันมี ไปหาเหมืองที่มันมีแมงมุมเกิดมันไม่หาเร็วกว่าเลยวะเนี่ยโอเค อ่ะเอาไปเลยไม่เป็นไรผมก็หากันต่อไปเรื่อยๆครับ หากันเรื่อยๆครับผมโอเคนะครับ หวัดดีที่รักจะอ่ะแหลก แหลกครับผมปั๊บปั๊บซอยทีซอยทีทุกครั้งแหลกกำ โอเคโอ้โหมาทีเกือบฆ่าเกือบฆ่าครับผม โอเคครับเหมือนจะไม่ค่อยมีตัวเลยเกิดเลยครับแถวแถวกลางคืนเนี่ยเอ้ยตรงนู้นมันมีเหมืองมีไอ <laughs> มันจะเป็น dungeon เจเทเหล็กโอ้โหมันพัดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเหล็ก <laughs> จัดการไอ้ skeleton ไกลๆนั่นก่อนครับผมแล้วมันยิงเราครับโอเคแม่เหล็กอย่างนี้เนี่ยพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับขุดแป๊บ <laughs> ขุดแป๊บครับผมโอเคผมขอเปิดดูก่อนครับต้องใช้กี่ชิ้นครับ เซ โอ้โหต้องใช้นี่ใยแมงมุมประมาณ20 ชิ้นได้ครับผมโอ้โหหากันยัง วันใหม่เลยทีเดียวครับโอเคเดี๋ยวถ้ามันเช้าแล้วผมจะขอตัดคลิปไปแล้วกันครับเพื่อให้มันไม่เสียเวลาครับต่อการหาแมงมุมนะครับโอเคตอนนี้ก็มาหากันก่อนครับเพื่อจะมี ลงเรืออยู่บ้างนะครับผมโอเคไม่เกิดบ้างไหมหนอ ทำไมเลือดผมมันไม่ได้เจนเลยวะ <laughs> เลือดที่ไม่ได้เจนเลยครับผมโอเคยิงรัวๆซอยทีซอยทีนะครับโอเคไปหาแมงมุมกันต่อไปครับผมระหว่าง ทางมืด <laughs> ผมปรับโหมด hard ดีกว่าครับปรับ hard เพื่อให้มันเกิดเร็วๆขึ้นนะครับ <laughs> โอ้โหปรับ hard นะครับด้วยความโหดของเราเฮ้ยพี่ขอค่าหน่อยเอาเพชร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 โอ้ยเดี๋ยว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 ซอมบี้จิ๋วตัวสูงเดี๋ยวมันกลายร่างแป๊บแป๊บแป๊บมันกลายร่างโอเคมันแยกร่างได้ยิงรัวๆโอเคเก็บไปต่อครับเก็บไปต่อสวัสดีพี่นะครับอ่ะโอ้โหเยอะเยอะเหลือเกินเยอะเหลือเกินเนี่ยโอเคสวัสดีครับแม่ shake hand หนึ่งที <laughs> หนึ่งที shake hand นะครับ แมงมุมเราอยู่ไหนมัน รู้สึกว่ามันใกล้เช้าแล้วครับผมยังไม่เจอแมงมุมแม้แต่1 AA เลยนะครับโอเคกลับบ้านดีกว่าผมไม่เจอเลยครับ เกิดโคตรน้อยอ่ะเปอร์เซ็นต์เกิดมันโอเคผมบินกลับบ้านดีกว่าครับผม โอเคถึงบ้านกันแล้วนะครับก็สรุปคือผมไม่เจอแมงมุมแม้แต่1 EA เลยนะครับ คือไม่เจอแมงมุมเลยครับผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขอไปหานอกรอบแล้วกันนะผมโอเคเดี๋ยวขอตัดคลิปไปแล้วกันเนาะตอนที่ผมได้หา string มาครบแล้วครับโอเคผมขอตัดคลิปไปแล้วกันครับโอเคเจอกัน เจอกันตอนที่ผมได้ยาครบแล้วครับผมโอเค bye ครับโอเคครับผมตอนนี้ครับผมเจอสิ่งเล็กๆนะครับผมที่เรียกว่าลักทุยตอนนี้ผมเจอ อาบต้นไม้ครับผมโอ้โหเจ๋งเป้งเลยครับแม่คือมันอยู่ใต้บ้านเราเองครับโอ้โหมี abandoned mine อยู่ใต้บ้านไอ้บ้าเจริญสุดๆนะครับโอเคครับผมมา เราได้เวลาโด ยายแมงมุมจาก abandoned mine แล้วครับผมโอเค สวรรค์ชั้นดาวดึงส์โอ้จังหวะนี้ครับ <laughs> ไม่ต้องไปเสียเวลาฆ่าแมงมุมแล้วผมโหฟาร์มของกันรัวๆเลยนะครับบัดดี hello ยายแมงมุมนะครับโอเค <laughs> เอามาให้หมดครับผมโอ้โหปึ๊บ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 นี่มันโอ้โห อยู่กันเป็นหมู่คณะเลยเว้ยเฮ้ยเจ๋งเป้งเจ๋งเป้งได้มาโอ้โหน่าจะเพียงพอแล้วครับในการทำชุดของ Reverse Flash ครับผมแล้วก็น่าจะเพียงพอแล้วครับในการทำชุดของ The Flash ด้วยนะครับอ่ะเอามาให้ครบครับ <laughs> เอาให้หมดครับผมอุตส่าห์ลงมาสัก <laughs> ทีนี้ต้อง กอบโกยผลประโยชน์ครับผม <laughs> ลงมาก็ต้องกอบโกยผลประโยชน์ไปให้หมดครับโอเคปึ๊บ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 นี่แบบอยู่กันเป็นหมู่คณะกันเลยครับโคตรเยอะเลยนะครับโอเคปึ๊บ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  เรียบร้อยผมได้มา49ชิ้นแล้วครับบ๊ายบายเพื่อนแม่ขอบคุณนะที่มี <laughs> อัปต้นมาอยู่ใต้บ้านนะผมโอเคปึ๊บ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 บิน นี่ก็บินเดี๋ยวตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ลงมาทางไหนวะเนี่ยเดี๋ยวงงทางหลงทางแล้วครับ จังหวะนี้เอ็กซเรย์แป๊บลงมาทางไหนกำไม่บอกด้วยเว้ยจำแล้วครับ <laughs> หาทางออกจากอับต้นไม้ไม่เจอครับผมมาทางไหนวะมาด้านบนนี้นอนเลยกำอ๋อนี่ไง มาซ่อนมุมไปตรงนี้เพื่อนโอเคครับเดี๋ยวเราไปครับ ชุดที่เรียกว่า ชุดของ Reverse Flash ดีกว่าผมมาเราจะได้ชุดของตัวร้ายตัวใหม่แล้วครับ <laughs> ชุดตัวร้ายโอเคเดี๋ยวนะมันทำยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะกดดูก่อนกดดูก่อนนะครับอ๋อโอเคปึ๊บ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 ต้อง วางยังไงวะ <laughs> วางยังไงวะอ๋อเอาโอเคครับทำไปแล้ว <laughs> ทำไปแล้วก็ผมป้าบป้าบป้าป้าบป้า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 บนะครับโอเคชึบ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 อ่ะแล้วก็นี้ก็ปึ๊บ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 เรียบร้อยผมได้เยนเรอร์เขามาแล้วครับผมก็น่าจะเพียงพอแล้วครับในการทำชุด The Flash ครับแต่ว่าของเราเอ้ยเมื่อกี้พูดผิดนะผมเพียงพอแล้วครับในการทำชุดของ Reverse Flash นะครับแต่ว่าของเรานั้นเต็มตัวนะครับของเต็มตัวขอเคลียร์ของก่อนครับโอเคปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ของนี้โคตรเยอะเลยครับโอ้โหกล่องเต็มเบียกเจริญมาก <laughs> เก็บจนกล่องเต็มเลยเว้ยเฮ้โอเคนะครับ ทำกันดีกว่าเรามาทำกันดีกว่าผมปึ๊บปึ๊บ ชึบชึบชึบอ๋อกระตุกครั้งแหลกโอเคปึ๊บปึ๊บจะพอไหมเนี่ยเดี๋ยวนะ ได้ชุดแล้วครับชุดเรามาแล้วก็ผมได้ชุดแล้วครับต่อไปก็ทำรองเท้ารองเท้ารองเท้าโอเคชุดกับรองเท้าแล้วหมวกทำยังไงหมวกต้องทำอย่างนี้นะครับวางตรงนี้และโลบี้ตรงนี้เดี๋ยวผิดเหรอ หมวกเอาก็ถูกกันเนี่ยอ๋ออันนี้มัน yellow wool ไอ้บ้าโอเคนะครับต่อไป โอ้โหอันนี้ทำไฮไลท์เลยว่ะทำกางเกงนี่ไฮไลท์เลยผมทำ ต้องใช้ของอย่างเยอะเลยว่ะบล็อก redstone โอเค ruby เรียบร้อยครับผมได้ชุดของReverse Flash หรือ Professor Zoom มาแล้วครับผมแม่ <laughs> ก็มันมี2ชื่อเนาะโอเคมาเรามาลองใช้กันดีกว่าผมชุดของ Reverse Flash หรือ Professor Zoom นั่นเองนะครับโอเค เดี๋ยวรองเท้าอ่ะฮะอ่ะ ผิด โอ้โหมีNegative Speed Force ด้วยครับผมโอ้ตาแดงเนี่ยครับแม่ชุดของ Professor Zoom นั่นเองนะครับโอ้โหเท่ไม่เบา โอเคเท่ไม่เบานะครับเรามาลองใช้กันดีกว่าผมมาใช้กันยังไงครับ โอเคถ้าผมจะไม่ผิดครับผมจะการกด X นะครับกด Z ไม่ใช่กด C ไม่ใช่กด V ไม่ กด V ผมจะเป็นการได้ buff มานะครับเพื่อแล้วมันก็จะชิงนะครับก็จะเป็นการวิ่งทะลุบล็อกไปนะครับอย่าง ชิงโอ้โหเดี๋ยว เร็วเกินมาโผล่ไหนวะเนี่ยโอ้วิ่งทีนี่ก็โผล่สวรรณาเลยครับ โอ้โหโคตรเร็ว เร็วมากๆครับผมชุดอันนี้เดี๋ยวขอลองอีกทีนะครับคือการกด V โอ้โหเดี๋ยวคือมันต้องขึ้นเนินนะครับผมเป็นประมาณว่าแบบเป็นการขึ้นเนินครับแล้วมันก็จะ speed force ไปเดี๋ยวโอ้โหเร็วเกินเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหโอ้ใช้ยากมันใช้ยากมากๆนะครับโอเค ปึ้ง นะครับผมประมาณนี้ครับในการ ใช้ชุดของProfessor Zoom ครับผมแม่ก็ถือว่าเป็นพลังของ Negative Speed Force ครับผมก็ถือว่าเป็นพลังที่เร็วแรงนะครับแล้วก็ได้ buff ตีสี่มาเฮ้ย buff แรงเลยครับ buff ตีสี่ ตีสี่ก็จะเป็นเวลากลางคืนนะครับอุทุยนะครับผมโอเคกลับไปที่บ้านกันดีกว่าครับ <laughs> เรามี Speed Force แล้วผมไม่ต้องกลัวเลยครับกลับบ้านเร็วเงาเงาโอ้โหเดี๋ยวผมต้องหาเนินนะครับถึงจะวิ่งแบบ speed กลับบ้านเร็วครับผมโอเคหาเนินดีกว่าอ่ะปึ๊บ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 วิ่งหาเนินนะครับโอเคกินอาหารแป๊บ <laughs> กินอาหารแป๊บงามวิ่งกลับบ้าน งาม ฮะผมถือว่าเป็นพลังที่เร็วแรงนะครับแล้วถ้าผมไปวิ่ง บนภูเขาจะเป็นไงวะเนี่ย <laughs> ถ้าผมมาวิ่งบนภูเขาจะเป็นไงวะครับต้องลองครับผมอ๋อเดี๋ยวโอ้โหเร็วเกินกูติดบั๊กเลยโอ้โหเดี๋ยวโอ้โห เดี๋ยววิ่งทีนี้ขึ้นมาโอ้โหทะลุบนภูเขาโอ้โหแบบไปโหลดเดี๋ยวพี่โอเคนะครับมา ตอนนี้เราต้องหาบ้านเราก่อนบ้านเราอยู่ตรงนู้นครับผมโอเค <laughs> เราต้องมาลองครับไม่ลองนี่ไม่รู้ว่าผมวิ่งบนภูเขาครับมันจะเป็นยังไงมาการวิ่งบน <laughs> ภูเขาครั้งแรกนะครับโอเคยังไม่ใช่การเอ้ย ยังไม่ไปไกลเว้ยโอเคไปต่อไปต่อครับผมมา พลัง Speed Force ของเรานะครับปึ้งปึ้งนะครับผมโอเค ปึ๊บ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 ไปต่อไปต่อโอ้โห มันไม่ลงเจ๊ ไม่ตายนะครับโอเคเราไปลอง พลังการโจมตีของมันกันดีกว่าผมว่ามันจะรุนแรงขนาดไหนนะครับ <laughs> รุนแรงขนาดไหนผมพลังของชุด ชุด Professor Zoom นะครับหรือ Reverse Flash นั่นเองครับผมโอเคเราจะมาลองดูกันดีกว่าครับเพราะว่ามันจะรุนแรง รุนแรงและเจ๋งเป้งขนาดไหนครับผมซึ่งรู้สึกว่าตอนกลางคืนนี่ตัวร้ายไม่เกิดครับผม ตัวร้ายไม่เกิดตอนคืนครับโอเคไม่เป็นไรใต้เหมืองน่าจะมีอยู่นะใต้เหมืองใต้เหมืองนั่นไงใต้เหมืองโอ้โห มีอย่างน้อยเลยครับผมโอเคนะครับหรือว่าผมไปตี ผมไปตีเดี๋ยวนะ กดเลือกไงเนี่ยโอเคนะครับถ้าผมตีพวกวิชั่นนี่เข้าปะวะไม่เข้าเว้ยโอเคผมจะตีใครดีครับให้มันเอ้ยเออว่ะ <laughs> เราไปตีสแตนลีย์ดีกว่าผมสแตนลีย์ มาเป็นหนูทดลองหน่อยโอเคสแตนลีย์เดี๋ยวเราเรียกมาได้เงาสแตนลีย์ปังเข้า13ครับผมแต่ว่าสแตนลีย์มันจะมี buff นี่สแตนลีย์มันจะตีเอ้ยก็มันไม่มี buff นี่ว่ะโอเคก็มือธรรมดาตีเข้า13ครับผมแล้วถ้าเป็นใช้ดาบฮอยตีอะเข้าเท่าไหร่นะครับเข้าเดี๋ยว ไม่ได้ใช้เว้ยโอ้โหมันมาไหนเนี่ยโอ้ Speed Force ทีได้มาอย่างนี้เลยครับผม ปึ้งโอ้โหต้องกลับบ้านอีกแล้วนะครับ <laughs> Speed Force ดีทั้งดีทั้งไม่ดีเลยครับผมดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับมันเร็วเกินแหละ บางทีมันก็บิงมาโดยการที่แบบผมไม่รู้ตัวครับผมโอเคปึ๊บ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 เอ๊ะเราลองไปตี NPC ธรรมดากันดีกว่าครับว่ามันเข้าเท่าไหร่นะครับหมู่บ้านนี้มี NPC ไหมหนอ NPC มีอยู่ตรงไหนหนอหมู่บ้านนี้ NPC จ๋าเอาหาย นี่ไงปังอ๋อก็ข้อ13ครับผมก็คือ damage จากมือธรรมดานี่จะเข้าประมาณ13ครับผมก็ถือว่า ไม่แย่ ไม่แย่ไม่มากนะก็ถือว่าดีอยู่นะ13ก็ถือว่าแรงอยู่ครับผมแต่ว่าแรงจะแรงน้อยกว่าชุดของ Green Lantern อยู่นะครับหรือเปล่าก็พอๆกันนั่นแหละนะครับผมโอเคเดี๋ยวขอใช้พลัง Speed Force กลับบ้านก่อน <laughs> ขอใช้พลังกับ Speed Force กลับบ้านกลับไปปิดคลิปกันดีกว่าครับผมโอเคเดี๋ยว part หน้าผมจะมาทำชุด The Flash กันนะครับ part นี้เราก็ได้ชุดของ Reverse Flash กันแล้วครับเดี๋ยว part หน้าผมจะทำชุด The Flash ให้นะครับโอเคบิง บิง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 นะครับปึ๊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 บโอ้โหจะมืดเลยเว้ยไม่ทำไมมันมืดเร็วจังวะเนี่ยเพิ่งทำชุดได้โอเคใส่ Green Lantern ดีกว่าอะปึ้งบินกลับบ้าน buff อย่างเยอะเลยโอเคปึ๊บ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 ทิ้งกระดูกไปแค่ผมไม่ได้ใช้แล้วนะครับ โอเคผมก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ครับแล้วก็ได้ชุดของProfessor Zoom นะครับหรือ Reverse Flash ไปแล้วครับก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำชุดของ Reverse Flash เอ้ยไม่ใช่ลิ้นพันโอเคเอาเป็นว่าคลิปหน้าผมจะมาทำชุดของ The Flash ให้ตามสัญญานะครับก็ ถ้าอยากให้คลิปออกเร็วนะครับทิ้งท้ายกันเอาไว้นิดนึงนะครับผมก็คือถ้าอยากให้คลิปออกเร็วนะครับไม่ต้องมาเร่งกันนะครับถ้าเร่งก็จะเหมือนวันนี้แหละครับ ออกช้าเลยนะครับไม่ออกเลยนะครับผมก็คือ ก็นะครับไม่ต้องเร่งกันนะครับผมถ้าผมอยากทำเดี๋ยวผมจะทำเองนะครับยิ่งเร่งยิ่งไม่ทำนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ